สวัสดีครับผม ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่แวะเข้ามาชมกศิลา Channel มื้อนี้ลาพาไปเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮาครับผม ตอนเช้า ครับ ตอนเช้ามื้อนี้อยู่บ้านกกอกเด้อ ได้ฝนรินลงมาน้อยๆ ครับผม นี่ ฝนริน แต่ก็หยุดไปแล้วล่ะครับ ฝนลงมาปล่อยๆ อันนี้บรรยากาศ ตอนตะเว็นกำลังหึน อันนี้เป็นภูกระโหลนเด้อครับ หมอกก็จางๆ เลยจักหน่อยแล้ว ร้อนแล้ว ตอนนี้เป็นมาภูเหล็กไฟครับ ยังมีหมอกอยู่เด้อ แล้วก็เป็นภูผาพาง ผู้คนก็กำลังออกไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ครับตอนนี้ กำลังไปกำลังมาอยู่ครับ อันนี้ทางสามแยกครับ ทางสามแยกกลางบ้านครับตัวนี้ เดินไปนี่จนฮอดอ่างกบพุ้นล่ะครับ อ่างกบนี่เป็นหม่องน้ำบ่อในกลางภู ระหว่างภูเหล็กไฟกับภูกระโหลนมาจอดเดียว มันละเป็นน้ำบ่อหม่องหั้นนะ งัวควายละมากินน้ำอยู่หั้นหลาย เพราะว่าเป็นน้ำที่ไม่ค่อยแห้งกะดอครับ อันนี้ทางไปทางพุ้นก็เป็นไปบ้านลุงพล กกตูม ไปออกนาแก ดงหลวง นาแก แล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปนาแก นครพนมได้ครับทางพุ้น ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปธาตุพนม ไปพระธาตุพนม ไปมุกดาหาร ไปตลาดอินโดจีน ไปวัดเขามโนรมได้ครับ ถ้าเส้นนี้ ถ้าไปทางนี้กะละอ้อ ไปภูหลวง ถ้าเลี้ยวขวา ไปนี่ประมาณจัก 4 กิโลก็เลี้ยวขวาก็ไปเตางอย ไปสกลนครได้ครับ หรือถ้าตรงไปก็ไปอำเภอเขาวง กาฬสินธุ์ได้ครับ ออกกุฉินารายณ์ได้ครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทางหลังหมู่บ้านของบ้านกกอก อันนี้เป็นข้างหลังครับ ข้างหลังของบ้านกกอก อันนี้เป็น ภูผาแอกครับผม คือเก่าครับบรรยากาศคือเก่า เป็นธรรมชาติที่สวยสดงดงามครับตอนนี้ เดี๋ยว ข้างนี้ก็เห็นแต่ภูหลวงครับภูผาเฮก็เห็นหน่อยนึงเด้อช่วงมันต้นไม้สูงๆนะเป็น ภูผาเฮก็ได้ เดี๋ยวบ่าวต่อยว่าเราไปทางภูหลวงกันล่ะครับ ไปวัดภูหลวงมื้อนี้เพิ่นได้ประปา แต่หาก เดี๋ยวบ่าวต่อยจัดแจง ของให้เรียบร้อยก่อนยังไปครับผม เอาขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาชมครับผม วันนี้ก็ขอลงไว้แค่เพียงเท่านี้ครับ